โอเค สวัสดีครับ ผมตองนะครับ Import Custom Wheel นะครับ วันนี้ก็เรา พามาชมแนวทางการแต่ง Everest นะครับ เป็นตัว สองจุดศูนย์ ตัวใหม่นะครับ คันนี้งบ หนึ่งแสนนิดๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูทีละอย่างนะครับ ก็คันนี้เป็น bi-turbo นะครับ ตัวใหม่แล้ว ตัวใหม่แล้วนะครับ ก็ จัดทรงแนวอเมริกานะครับ ก็เริ่มที่ล้อก่อนเลยนะครับ เป็น ยี่สิบคูณสิบสองลบสิบสี่นะครับตัวนี้หน้ากว้างคูณสิบสองลบสิบสี่ นะครับ ก็ตัวยางก็เป็นแอมนะฮะตัวเราเป็น เอ็ม ที นะครับเอามัดอยู่แล้วนะครับ นี่ตัวแอมนะครับสาม สาม สาม สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้ลุยสายลุยนะครับ ก็ ท่านใดที่ใช้รถแนวลุยแนวเข้าไซต์งานอยู่แล้วนะครับ ผมแนะนำเป็นตัวนี้นะครับ ก็ ใช้ใช้งานลุยในชีวิตประจำวันได้นะครับ ส่วนอาจจะมีเสียงดังนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับอ่านะ ก็จะเป็นหน้ากว้าง สิบสองจุดห้า นะครับ อาร์ ยี่สิบ นะอ่าตัวยางนะครับ ก็ล้อแม็กเป็นเป็นออฟโรดนะฮะอ่าสิบสอง อ่าลบสี่สี่นะครับ ตัวนี้ครับ ให้ดูเบื้องต้นก่อนนะครับ ก็คันนี้ก็ออกจะออกจะล้นๆหน่อยนะครับ ออกจากล้นๆหน่อยก็ มีจัดทรงก็เพิ่มเพิ่มสปริงเป็น ที จี เอ็ม นะครับนี่นะก็ Everest ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าลูกค้าจะ สังเกตนะครับ ก็หัวเขาจะทิ่มอยู่นะครับ ทั้งทั้ง Ranger ทั้ง Everest เลยนะครับ ทีเนี้ยวิธีแก้ของเราเนี่ยทางเราเนี่ยก็แนะนำเป็นตัว ที จี เอ็ม นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะยกยกหนึ่งนิ้วอยู่แล้วนะครับ มันก็จะดีกว่ารองก้อนนะฮะรองก้อนเนี่ย เวลาเราเราลองก้อนไปเนี่ยการการขับขี่เนี่ยอรรถรสในการขับขี่เนี่ยมันจะโคลงกว่านะครับโคลงกว่าการเปลี่ยนสปริงนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนสปริงเป็นเป็นการใช้งานที่ดีกว่านะครับ แก้ปัญหาที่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 ถูกต้องกว่านะครับ ก็ทรงรถก็จะดูสวยกว่าด้วยนะครับ จากหน้ามันมุดอยู่ประมาณหนึ่งนิ้วนิ้วกว่าๆเนี่ยเราเราใส่ตัวนี้เข้าไปเนี่ยหน้าเราก็จะเชิดขึ้นมาอีกนิดอีกนิดหนึ่งนะประมาณนิ้ว นิ้วนิดๆนะฮะหนึ่งนิ้วจุดสองนะครับตัวนี้นะครับอ่าผมแนะนำเป็น ที จี เอ็ม ตัวนี้นะครับ มีทั้งสองสีนะครับ ก็เป็นตัวสีเทาและสีเหลืองนะครับ ตัวนี้ อ่านะครับ ก็คันนี้นะครับงบแสนต้นๆเนี่ย เนี่ยครับได้ได้ทั้งล้อได้ทั้งแม็กยางนะครับ แล้วก็ มีเปลี่ยนสปริงนะครับ มีชุดท่อด้วยอ่ะเดี๋ยวมาดูชุดท่อ เอช เค เอส กันนะครับ นี่ครับทางกล้องพามาดูเลยพามาดูนะครับ นี่ครับก็เป็นชุดท่อ เอช เค เอส นะครับออกออกเดี่ยวนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เดินจากท่อนกลางนะครับ ก็จะมีหม้อพัก ตัวนี้ลูกหนึ่งนะครับ ตัวนี้ช่วยช่วยในการ ถามว่ามีประโยชน์ยังไงนะฮะกับกับรถ Everest สองจุดศูนย์ นะครับ ก็ จริงๆช่วงปลายเนี่ยจะมีประโยชน์มากเลยนะครับ ก็เหมือนมันจะโล่งนะฮะเวลาเราทำความเร็วปลายเนี่ยก็ต้นเนี่ยอาจจะอาจจะหนืดๆหน่อยนะครับ แต่ว่าปลายเนี่ยก็โล่งเลยครับวิ่งดีนะฮะตัวนี้นะครับ ก็แนะนำนะครับเป็นท่อ เอช เค เอส ตรงรุ่นอยู่แล้วนะครับ ตรงรุ่น Ranger Everest นะครับ แล้วก็มีออกคู่ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับอ่า เอช เค เอส นะครับนี่ครับปลายคาร์บอนนะครับ เอช เค เอส แท้นะครับ แนะนำนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ใช้ Everest นะครับ ก็ตัวนี้เราเป็นตัวแทนอยู่แล้วนะครับ ก็แนะนำติดตั้งได้นะครับ มีให้เลือกนะครับ ทั้ง Ranger Everest มีทุกรุ่นนะครับ รุ่นไหนลูกค้าอยากได้ตัวไหนก็สอบถามมาได้นะครับ ตัวนี้ครับแล้วก็มีติดตั้งไฟท้าย แอล อี ดี ด้วยนะครับ ไฟท้ายแต่ง แอล อี ดี ด้วย ตัวนี้นะครับ อันนี้เปลี่ยนตัวใหม่ใช่ไหมอ๋อโอเคนี่ก็เดี๋ยวมารีวิวกันอีกทีนึงนะครับ ก็หลังจากเสร็จนะฮะอันนี้ผมถ่ายไว้เบื้องต้นก่อนแนวทางการ เลือกล้อแม็กยางนะครับ คันนี้ก็งบแสนต้นๆนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะครับ โอเค